เนเธอร์แลนด์ใจดี ช่วยคู่รัก รู้จักกันแค่ 3 เดือนก็ให้เข้า ข่าวนี้พวกเราได้ยินมาจากเพื่อนในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะ หลังๆนี้ข่าวชักจะเร็วกว่าของออฟซะอีกนะ ฉะนั้นใครอยากเอาแบบว่าอัปเดตมากๆเนี่ยก็คือไปดูในนั้นเลย เพราะออฟก็รู้จากในนั้นนั่นแหละ ก็คือเอามาจากเว็บไซต์ nos.nl ซึ่งเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ล้วนๆ ซึ่งที่เห็นหน้าจอตรงนี้คือเราแปลมาเป็นภาษาอังกฤษ ต้องบอกเลยว่าประเทศอื่นฟังแล้วเนี่ยคงจะอิจฉาเนเธอร์แลนด์แน่ๆ แต่ว่านะคำคมของจีมักจะพูดไว้เสมอ อย่าเพิ่งได้ใจจนกว่าวีซ่าจะตัดสิน คือช่วงเนี้ยมีเพื่อนๆบางประเทศที่กำลังร่ำไห้ทุกข์ระทมกับเงื่อนไขของสถานทูตบางแห่ง ซึ่งอ๊อฟเคยพูดไปก่อนหน้านี้แหละ ว่าถ้าเกิดไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์กลับเข้าประเทศเนี่ยเขาก็จะไม่ตัดสินวีซ่าให้ ก็ค่อนข้างโหด แต่ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดนะ แต่ก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวบินกลับประเทศถึงจะตัดสินวีซ่าเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ทำนะ แต่ว่าการที่ไม่พูดเนี่ยเราก็สบายใจไปเปราะหนึ่ง ฉะนั้นถ้าผลวีซ่าเนเธอร์แลนด์ออกเมื่อไหร่เนี่ยอยากให้เพื่อนๆช่วยมาแชร์ในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นที่ยื่นหลังเราหรือว่ากำลังรอดูอยู่เนี่ยเขาได้รู้เขาจะได้มีกำลังใจเหมือนกันจะได้เป็นบุญเป็นกุศล นะครับ กลับมาเข้าเนื้อหากันนิดนึงที่บอกว่าเนเธอร์แลนด์ใจดีเนเธอร์แลนด์ป๋ามากเลย <laughs> ก็คือต้องขอย้ำก่อนว่าณตอนนี้วันที่พูดเนี่ยคนไทยเนี่ยสามารถเดินทางเข้าเนเธอร์แลนด์ได้ แล้วก็คนที่ยังไม่มีวีซ่าก็ขอวีซ่าเข้าเนเธอร์แลนด์ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่ม 14 ประเทศที่เขาบอกว่ามีความเสี่ยงต่ำเขาจึงอนุญาตให้เข้าได้อยู่แล้ว แต่ว่าข่าวเนี่ยเขาหมายถึงประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจาก 14 ประเทศที่เขาบอกว่าปลอดภัยเท่านั้นเอง คือหมายถึงทั่วโลกนั่นแหละคือของเราได้อยู่แล้วแต่ที่ออฟมาพูดเนี่ยคือหมายความว่าตอนช่วงนี้มันมีประเด็นความกังวลอย่างที่ออฟบอกว่าบางประเทศเขาเข้มงวดเรื่องต้องมีเที่ยวบินเชิงพาณิชย์กลับเข้าประเทศไทยเขาถึงจะตัดสินวีซ่าซึ่งบางคนก็ยื่นวีซ่าไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่ายังตัดสินไม่ได้แต่ว่าของเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้พูดเรื่องนี้ในเว็บสถานทูตก็ไม่ได้บอกแล้วพอมีข่าวนี้ออกมาอีกปุ๊บเนี่ยเหมือนคิดว่าน่าจะ confirm เฉพาะสำหรับกลุ่มคนที่เป็นคู่รักของคนเนเธอร์แลนด์ที่น่าจะขอวีซ่าเยี่ยมเยียนเพื่อเข้าเนเธอร์แลนด์ได้ง่ายกว่าที่อื่นหรือเปล่า อันนี้คือแค่คาดหวังว่ามันจะง่ายกว่าที่อื่น นะครับฉะนั้นคนที่ได้ขอมาแล้วแล้วผลเป็นยังไงอยากให้ช่วยมาแชร์ในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งสักนิดนึง ครับก็พูดถึงเนื้อหากันหน่อยนะครับก็คือเขาบอกว่าผู้คนจากนอกยุโรปแล้วก็เขตเชงเก้นเนี่ยคนที่มีความสัมพันธ์กับประชากรเนเธอร์แลนด์นะสามารถเดินทางมาเนเธอร์แลนด์ได้ตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมเป็นต้นไปคือคงหมายถึงประเทศอื่นนอกจาก 14 ประเทศที่เขาบอกว่าปลอดภัยเนี่ยนะซึ่งคนไทยเนี่ยได้ตั้งแต่ต้นเดือนอยู่แล้วนะแล้วก็ประชากรจากประเทศส่วนใหญ่นอกยุโรปเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือถูกห้ามเข้าเนื่องจากการระบาดของเชื้อโคโรนา แต่ตอนนี้คณะรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์เนี่ยกำลังยกเว้นให้สำหรับคู่รักซึ่งหมายถึงว่าทั้งโลกเลยไม่ใช่เฉพาะ14ประเทศซึ่งรวมไทยด้วยอย่างเดียวแล้วก็ประโยคนี้นะทำให้ออฟคิดว่าคู่รักในที่เนี้ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นชายหญิงหรือรักเพศเดียวกันแค่อย่างเดียวน่าจะหมายถึงเพื่อนได้ด้วยเพราะว่าประโยคนี้เขาบอกว่าคนเนี้ยเขาก็ไม่ได้เจอเพื่อนชาวโคลัมเบียของเธอเนี่ยมาตั้งหลายเดือนแล้วอ่ะผู้สื่อข่าวก็เลยกำลังไปบอกเธอเกี่ยวกับข่าวดีตรงนี้ก็คืออันนี้เป็นคลิปเดี๋ยวเราจะลงลิงก์นี้ไว้ใต้วิดีโอนะแต่จะเป็นภาษาของเนเธอร์แลนด์แล้วตรงนี้ก็มาถึงเงื่อนไขนะครับก็คือสำหรับคู่รักที่จะเข้าเนเธอร์แลนด์นะก็เงื่อนไขก็คือจะต้องมีความสัมพันธ์อย่างน้อย3เดือน ก็ดูจากไหนก็น่าจะดูจากพาสปอร์ตนั่นแหละว่าฝ่ายต่างชาติคือฝ่ายเนเธอร์แลนด์เคยเข้ามาประเทศไทยนานแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปั๊มวันที่เอาไว้อะแล้วก็จะต้องนะมีการลงนามด้วยลายมือเป็นการแบบเชิงว่าปฏิญาณอะไรเงี้ยว่าจะไม่โกหกก็ไม่รู้หมายถึงอะไรนะก็อาจจะเป็นว่าทำจดหมายขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้เดาเอาแล้วก็เซ็นชื่อเอาไว้ว่าได้รู้จักกันจริงเป็นเพื่อนกันจริงมีการบรรยายความสัมพันธ์ว่ารู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่เจอกันตอนไหนไปไหนกันมาบ้างหรืออะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าโกหกเนี่ยก็จะโดนลงโทษเนี่ยประโยคสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่รู้เขาสอบสวนยังไงเหมือนกันนะแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะก็คือใครที่ต้องการให้คู่รักเนี่ยเข้ามาในประเทศของเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะต้องจองตั๋วขากลับก็คือจะต้องโชว์ตั๋วขากลับให้ดูด้วยก็คงให้ตม.ดูละมั้งมันก็ต้องจองอยู่แล้วเนาะก็คือต้องเป็นตั๋วไปกลับอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งก็แน่นอนว่าได้สูงสุดไม่เกิน90วันก็จบแล้วนะครับก็ย้ำอีกทีนึงว่าคนไทยณขณะนี้สามารถเดินทางเข้าเนเธอร์แลนด์ได้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเดือนนะครับแล้วก็สามารถขอวีซ่าได้ตั้งแต่13กรกฎาคมเป็นต้นไปข่าวนี้สำหรับคนทั่วโลกเลยแล้วก็ที่เอามาเล่าเพราะว่ามันมีประเด็นความกังวลว่าบางประเทศมีความเข้มงวดในบางอย่างซึ่งทำให้คนที่ไปขอวีซ่าเนี่ยเขาก็ถูกระงับไว้ไม่พิจารณาแต่สำหรับเนเธอร์แลนด์การออกข่าวมาแบบนี้ทำให้เราเหมือนว่าใจชื้นขึ้นมาว่าเนเธอร์แลนด์อาจจะไม่ได้เคร่งครัดแบบของบางประเทศอย่างนี้นะครับก็ย้ำอีกทีนึงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ไปยื่นขอวีซ่าเนเธอร์แลนด์มาแล้วเนี่ยได้ผลเป็นยังไงอยากให้ช่วยมาแชร์ในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นเขาได้รู้แล้วก็ได้มีกำลังใจกันบ้างเพราะว่าต่างคนก็ต่างพลัดพรากจากคู่รักกันมาหลายเดือนแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็แชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอ